สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาทุกท่านมาย้อนรอยบขสราษีไศลนะครับ หรือว่าขนส่งนะครับ หรือว่าขนส่งราษีไศลนะครับ หรือเขาสิอ่าเอิ่นกันว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ คนสมัยโบราณหรือว่าสมัยก่อนเพิ่นก็สิเอิ่นว่าบขสราษีไศลนะครับ หรือว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเฮานั่นเองนะครับ พี่น้องครับอ่าผู้ใดเกิดทันแน่ครับพี่น้องครับ คนเกิดทันนะครับอาจจะต้องมีอายุประมาณจักอ่าสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปีแล้วล่ะครับพี่น้องครับ สมัยที่แอดมินเป็นบ่าวส่ำน้อยนะครับ ก็เคยมานั่งรถอยู่นี่นะครับ พี่น้องครับ มีรถแล่นไปศรีสะเกษอุทุมพรไปอ่าทั้งโพนทรายทั้งสุวรรณภูมิก็มีนะครับ ไปยโสธรก็มีนะครับนี่ครับอ่าเก้าอี้ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ พี่น้องครับแล้วก็เป็นช่องช่องจอดนะครับ นี่ช่องจอดรถโดยสารนะครับ พี่น้องก็ยังมีอยู่นะครับ พี่น้องครับห้องน้ำเพิ่นก็ยังมีอยู่นะครับ ไปกรุงเทพนะครับ พี่น้องสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนไปกรุงเทพก็มาขึ้นอยู่นี่นะครับ เป็นรถแดงนะครับอ่ารถแดงรถพัดลมนะครับ พี่น้องครับสีแดงๆครับผู้ใดเกิดทันแน่ครับ พี่น้องครับนี่ครับมาซื้อตั๋วก็มาซื้ออยู่หม่องนี้แหละครับ พี่น้องครับอ่าห้องน้ำก็อยู่ทางด้านหลังครับ พี่น้องครับ ยังมีป้ายห้อยอ่าป้ายเพิ่นเอาออกหมดแล้วนะครับ พี่น้องครับแต่ว่านี่ครับ อันนี้ห้อยห้อยป้ายนะครับห้อยป้ายว่าไปจังหวัดใดไปอำเภอใดนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ สมัยก่อนก็ถือว่าคึกคักนะครับ พี่น้องครับนี่นี่ครับ มีป้ายยังยังเหลือป้ายอยู่นะครับ พี่น้องครับอ่าแอดมินนี่ก็รุ่นรุ่นพุ่นละครับ เครื่องค้นแล้วครับห้าสิบสองปีห้าสิบสามปีแล้วครับ พี่น้องครับเป็นสมัยเป็นวัยรุ่นก็คิดเบิ่งนะครับ นี่ครับเป็นป้ายก็ยังมีอยู่นะครับ พี่น้องครับอ่าเป็นป้ายเพิ่นเอาไว้ถ้าห้อยเด้ออย่างเช่นราศีสไลด์อุทุมพรราศีสไลด์ศรีสะเกษราศีสไลด์กรุงเทพแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ แต่ก่อนนี่บรรยากาศหม่องบริเวณนี่นะครับบขสหรือว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารราศีสไลด์นี่คึกคักนะครับร้านค้าร้านขายร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายไก่ย่างขายกับข้าวกับน้ำหม่องนี้นี่คึกคักนะครับ พี่น้องครับ แบบชนิดที่ว่ารถล่านี่จอดเต็มเลยแหละครับ พี่น้องครับบริเวณนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็บ่มีแล้วนะครับ กลายเป็นหม่องร้างไปแล้วนะครับ พี่น้องครับนี่คือบขสราษีไศลนะครับ หรือว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอราษีไศลนั่นเองนะครับ พี่น้องครับก็มาย้อนรอยพาทุกท่านมาย้อนรอยเบิงสถานีขนส่งผู้โดยสารเก่าของอำเภอราษีไศลนะครับ หรือว่าบขสเก่าของราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ พี่น้องครับอ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับมาย้อนรอยให้ทุกท่านเบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ